気がつけば二人とも、いつもの調子でずーっと喋ってた。
ก่อนที่จะรู้สึกตัวฉันก็คุยกับเซโกะเหมือนกับทุกทีที่อยู่โรงเรียน
同じことで喜んで、同じことで笑って、同じ時間を共有するのが少しも苦痛じゃない。
เรายิ้มและขำเรื่องเดียวกันที่พวกเราพูดด้วยกันก็เงินทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเดิม
こんな友達って、きっと一生のうちに何人も出会えないと思う。
ใช่นี่เป็นเพื่อนคนที่นานๆทีจะเจอเพื่อนดีดีแบบนี้
なんで今日はこんなにこの子が愛しいんだろう。本人に言うと図に乗ってグイグイ来るから言わないけど。
ฉันกำลังรู้สึกแบบว่าแปลกๆฉันไม่รู้ว่าทำไมแต่ว่าฉันก็บอกเธอไม่ได้ด้วยซ้ำหรอกแต่ว่าก็เดี๋ยวเธอพูดมากอือหือ
聖子とは大人になってからもずっと一緒にいられたらいいなって思った。
ฉันแค่แค่คิดว่าอยากให้ฉันและเซโกะเป็นเพื่อนกันจนถึงตอนเราเป็นผู้ใหญ่ทั้งสองแม้ว่าตลอดชีวิตก็ยังจะดี
なんだろう。修学旅行みたいなテンションのせい？
หรือว่ามันเป็นความรู้สึกที่เรารู้จักเวลาที่เราอยู่ด้วยกันนานๆฉันก็ไม่แน่ใจ
うん。お母さん、ご飯超美味しいです。
はい、ナオミ、はーん。
เฮ้ยคุณนากาชิมะอาหารนี่อร่อยมากมานามิบอกอ้า
え？
อ๋อ
あ、あー。
อ้าอ้าอ้าโอ้โห
<laughs> ありがとう。あなたたち、本当に仲がいいのね。
ขอบคุณมากเลยนะพวกเธอเนี่ยใกล้ชิดกันมากเลยนะครับ
いつもナオミから話を聞いていて、どんな子だろうって、一度会ってみたかったのよ。篠原さん。
ฉันได้ยินอะไรเรื่องเธอมาเยอะมากเลยนะชิโนระซังฉันอยากจะเจอเธอมานานแล้ว
ナオミさん、私の話をしてくれてるんですか？
เฮ้ยนาโอมิพูดถึงฉันเหรอเขาพูดถึงฉัน
ええ、食事時とか、あなたの話ばっかりよ。今日はこんなことして遊んだとか、あんなところに一緒に行ったとか。
ก็ตลอดนะเวลากินอาหารด้วยกันเขาไม่ลืมพูดถึงเธอตลอดว่าเธอไปทำนู่นทำนี่ทั้งสอง
ご家族公認ということですね。嬉しい。テレテレ。
เฮ้ย ครอบครัวยอมรับฉันแล้วเหรอฉันรู้สึกดีจัง เฮ้ยฉันกำลังอายแน่เลยตอนนี้
Seiko。
Seiko
あと、そうそう、持田聡くんのお話とか、楽しそうに話すのよ。きっとこの子、
แล้วก็ไม่ใช่แค่เธอนะนามิชอบพูดถึงผู้ชายชื่อซาโตชิโมชิดะอือหือ เธอ คิดคงชอบแน่เลย
お母さん、やめて。ね。
นี่คุณแม่พอได้แล้วโอเคไหม อย่าพูดอะไร อย่าพูดถึงอาโซชิ งงเลย
あら、ごめんなさい。
ขอโทษนะ
<laughs> 知ってます。愛しの持田くんのこと。ナオミさんってこう見えて奥手でしてね。
เฮ้ยฉันรู้แหละว่าเขาชอบโมชิดะมากแค่ไหนนามิพูดถึงตลอด เขาเนี่ยเป็นคนที่ขี้อายด้วยซ้ำ
Seiko、ストップ、ストップ。
นี่หยุดเถอะหยุดเถอะทั้งสองคน
あなた、情報通ね。ね、今度私とデートしない？
นี่นี่เอ้ยเธอนี่มีข้อมูลเยอะนะ เรามาเดทกันสองต่อสองกันไหม อืมเหมือนที่ผู้หญิงทำกันเนาะ
美味しいものご馳走してあげるから、学校でのナオミのこと、聞かせて。
จะได้ <laughs> เลี้ยง เธอบอกฉันเรื่องนาโอมิแล้วกันนะ
喜んで、お母様。
แน่เลยคุณนากาชิมะ
ちょっと。
โอ้โหเดี๋ยวมันจะเอาไปคุยเรื่องเราสงสัยเราคิดว่านาโอมิจะเป็นตัวเอกแล้วรอบนี้รอบ เราเคยเล่นภาคก่อน ภาคนี้ยังไม่เคยเล่นแต่ว่าภาคก่อนเนี่ย ดูเหมือนว่าไอ้คนที่ชื่อโมชิดะนี่จะเป็นตัวที่เรา ควบคุมครับ นะลองดูฮะ
<laughs> じゃあ、お湯張ってあるからお風呂入りなさい。女の子同士なら一緒に入るでしょ？
ทุกคนทั้งสองคน ไปอาบน้ำได้แล้วถ้าเธอเป็นผู้หญิงสองคนเข้าไปด้วยกันก็ได้มะ
フラグ回収。ここで決める私。
แน่นอนเลย ฉันปักธงไว้แล้ววันนี้แหละฉันชนะโอ้โห
え、なになに？一緒ってどういうこと？フラグって何？
หึอะไร เธอพูดถึงอะไรเราจะอาบน้ำด้วยกันจริงเหรอ หึเธอพูดถึงเรื่องอะไรพวกเรื่องปักธงทงเนี่ย
お母さんお風呂お借りします。
ไม่เป็นไรนะโอเค คุณนากาชิมะ พวกเราจะ เข้าห้องน้ำกันแล้วโอ้โห
はーい。よく温まるのよ。
โอเคขอให้อบอุ่นกันนะทั้งสองคน อื
セーラーの襟を引っ張られて、脱衣所に連れ込まれた。
เฮ้ยอะไรเนี่ย Seiko เลยฉันถอดเสื้อผ้า และเข้าไปที่ห้องน้ำ
やっぱり恥ずかしいから別々に入ろうと提案したんだけど。
จริงฉันก็รู้สึกอายนิดหน่อย ฉันก็เลยบอกว่าแยกกันก็ได้
抵抗も虚しく、聖子は私の服を脱がす仕事に取り掛かった。
ถ้า Seiko ไม่ยอมแล้วก็ถอดเสื้อผ้าให้ฉันด้วยซ้ำ
慣れた手つきで、スルスルと衣服を剥いでゆく様を見て確信する。
แค่เวลาแป๊บเดียวก็ถอดเสื้อผ้าฉันได้เกือบหมด
この子はプロだ。人の服を脱がすプロ。
เฮ้ย
訓練されている。
เธอเป็นโปรแน่นอน เธอถอดเสื้อผ้าฉันอย่างง่ายดาย โอ้โหเธอเธอเธอเคยทำมาก่อนแน่นอน อ้าว
うわ、熱い。
นี่ร้อนจัง
ナオミさんの家のお湯は熱めなのですが。
เอ้ย น้ำร้อนของบ้านนาโอมิเนี่ย ยีร้อนมากเลย
お母さんが入れたお風呂はいつも設定温度が高い。半身浴は温度が低めの方がいいっていつも言ってるんだけど。
อืม ฉันก็เคยบอกแม่อยู่นะว่ามันร้อนเกินไปนะ แต่แม่ก็ชอบร้อนๆแบบนี้ ก็แม่ไม่เคยฟังฉันเลย ไม่เอา
うん。
ลง โอ้โห อ้าว ร้อน ร้อนแต่หนาวแล้วครับ
あれ、体冷えてる？いけませんな。もうちゃう！
ดีจัง เฮ้ย ไม่ไหว เธอกำลังหนาวใช่ไหม ฉันจะช่วยเอง โอ้โห อะไร งง
風邪ひかないでね。服脱ぐの時間かけすぎだよ、ナオミったら。
นี่ระวังนะ ต้องไวๆ เวลาถอดเสื้อผ้าเข้าใจไหมนาโอมิ
そんなに恥ずかしがらないの。ほら、こっち向いて。
โอเค ไม่ต้องอายหรอก มองทางนี้
洗面器に汲んだお湯で自分も体を清めながら聖子がドヤ顔をする。
Seiko มองดูว่าเหมือนกับว่าพอใจมากเลย ตอนที่เธอจับน้ำและล้างหัวฉัน
よく言うよ。私の意思お構いなしに、あんなに手際よく服剥いどいて。
ก็เธอไม่อายเนี่ย สำหรับทั้งสองเราเลย เธอนั่นแหละเป็นคนที่ถอดเสื้อผ้าฉัน <laughs> โอ้โห อะไรกัน
毎日弟たちをお風呂に入れてるからね。
ให้ก็ฉันอาบน้ำให้พวกน้องๆฉันตลอดนี่นา ฉันก็เลยถอดเสื้อผ้าเก่ง อื้อหือ
ああ、なるほどね。
เอ้ย เข้าใจแล้ว
さ、恥ずかしがらないで友情を深めましょうよ。
โอเคมา มาเป็นเพิ่มการเป็นเพื่อนกันเถอะ
はいはい、
โอเคโอเค
もう吹っ切れました。じゃあ、背中流してあげるよ。ほら、
มามานั่ง
座って。
เดี๋ยวฉันล้างหลังให้
お願いします。
โอเค ขอร้องด้วย เอา ล้างล้างเอ้ย
買ったばかりのシルクタオルにボディーソープをたっぷりつけて、血色のいい聖子の体を洗い始める。
โอเค เราก็กำลังจะเริ่มอาบน้ำกัน โอ้โห กำลังทาสบู่ หลังเซโกะเนี่ยเนี่ยมันสิบแปดบวกเปล่าครับเนี่ย
スタイルいいな。
ไม่เอ้ยแย่แล้วกลับ
新品の。
เฮ้ยเฮ้ย
そこ、
หนาว
そこじゃよ。
ที่นั่น โหกดอะไรไม่รู้กดผิด
それに呼応して、獣のような変な声がお風呂場に響き始める。
แล้วก็เสียงจากในห้องน้ำมันก็กลายเป็นเสียงแปลกๆโอ้โหเสียง <laughs> ใจเย็นก็ได้ พอนี่ไง กดเนี่ยมันคือ โอเคต้องจำภาพนี้ไว้
変な声出さないの。
เฮ้ยอย่าทำเสียงแปลกๆดิ
も、もっとそこ。上あたり。
นี่เอาบนกว่านั้นบนกว่านั้นนิดหน่อย
ここ？
ที่นี่เหรอ
あ、そこそこ。
เออใช่ ที่นั่น
かゆかったのね。はいはい、じっとして。
นี่ฉันทำให้เธอคันแน่ๆอยู่นิ่งๆนะ
聖子の体がみるみる泡に包まれていく。でも、こするたびにビクンと反応するのはなんとかならないものか。
ใช้เวลาไม่นานเนี่ยฉันก็ทาสบู่บนหลังเธอได้จนทั่วหลังแต่เธอก็ทำเสียงแปลกๆตลอดเวลาฉันจับหลังเธอโอ้โหเสียงแต่ละเสียง
あれ？聖子ってくすぐったがりだったっけ？
หืมจะบอกนะเธอจะโดนจักรจี้ง่าย
バレた。私超弱いんだよね、触られるの。
เอ้ยแสดงว่าว่าแล้วเธอรู้ใช่ไหมโดนนิดเดียวฉัน
よし、徹底的に洗おう。
เฮ้ยถ้าเป็นแบบนั้นได้เวลาล้างเธอทั่วทั้งร่างกายแล้ว
今日は攻めるね。でも、ま、うわあ。
เฮ้ยเธอเนี่ยเล่นแรงจังนะวันนี้แต่ก็เอ้ยหยุดนะ
聞こえないよ。ほら、ほら。
ไม่ได้ยินนะฉันกำลังจัดการให้แน่แหละ
スイッチの入った私は、聖子の背中をこれでもかとこすった。
ใช่ฉัน ถูกเปิดแล้วไม่มีใครหยุดฉันได้ <laughs> ฉันล้างหลังเซโกะ
今日の語源のホームルームは文化祭の準備だったから、埃とかで汚れた体をきれいにしてあげないとね。
ตอนนี้ พวกเรากำลังเตรียมพร้อมให้เทศกาลอือหือ พวกเราก็เลยต้อง ล้างกันและกันให้สะอาด
ふふん、くねくね動くな。待て待て。
เฮ้ยหยุดอย่าขยับไปไหน อยู่นิ่งๆ โอ้โหเสียงเสียงอะไรก็ไม่รู้
いやー、聖子スレンダーだよね。肩甲骨すごいよ。なんか猫みたい。
นี่เซโกะเธอผอมมากเลยแขนเธอดูเหมือนคล้ายๆแมวเลย
そう？
จริงเลย
自分じゃ見えないからよくわかんないや。あ、
ฉันมองไม่เห็น
私はね、ナオミの鎖骨好きなの。
ฉันก็เลยไม่รู้นะแต่ว่า สำหรับเธอเนี่ยเอ้ยเธอเซ็กซี่มากเลยที่แขนเธออ้าวอะไร
何そのおじさんっぽいの。
อะไรพูดอย่างกับ คนอายุเยอะ
美しい。大きい。
สวยสวยมาก ใหญ่มากโอ้โหพูดถึงอะไร
はいはい。じとーっと違うとこ見ない。
นี่ฉันคิดว่าเธอไม่ได้มองดูที่แขนฉันหรอกเธอมองดูอย่างอื่นมากกว่า
舐めるように私の胸を見ている聖子を眺めて、私はふと違和感を覚えた。
ตอนฉันเห็นเซโกะมองดูนมฉัน ด้วยความหิวในตา ฉันรู้สึกเดจาวูอีกรอบว่าเรื่องนี้เคยเกิดขึ้นมาก่อน ฉันรู้สึกไม่ดีเลย ฉันก็เลยมองดูที่คอเธอ
なんだろう。首に何かあざのようなものがある。
เฮ้ยที่คอเธอ มีรอยแผลอะไรสักอย่าง มันอ้อม หมดทั้งคอเธอเลย
聖子？それどうしたの？首、引っかいた？
เซโกะเกิดอะไรขึ้นกับคอเธอเหรอทำไมเป็นแบบนั้น
え、なんかある？
มีอะไรเหรอ
なんか、うっすらだけど赤くなってるよ。
มันจะมีรอยสีแดงนะ มองไม่ค่อยเห็น
うーん、覚えがないな。
ก็จำไม่ได้นะว่าฉันเคยทำตัวเองเจ็บ
聖子の首に薄く浮かんでいたあざは、指でかいたというよりは、布でこすったような感じだった。
มันเป็นแบบ รอยที่มองไม่ค่อยเห็นหรอกแต่ว่า ก็เหมือนกับว่าใช้ผ้าเฉยๆ ก็เลยเป็นรอยแบบนั้น
聖子ったら、お汁粉屋のたすきをずっと今日首にかけてたもんね。
เซโกะใส่คิโมโนะเฉย
ああ、白い肌が台無しじゃん。
ๆแน่นเกินไปผิวเธอเนี่ย ขาวมากแย่เลย ทำไมต้องมีรอยแบบนี้
早く治るといいね。
ขอให้มันหายไวๆแล้วกันนะ
ナオミ。
อ้าวอะไรนาโอมิ
ん？
หึ
我慢できない。
ฉันทนไม่ไหวแล้ว
え？何が？
ฮะอะไรเหรอ
ん？
อะไร
そんなことより尻をもませろ。
เฮ้ยฉันต้องจับก้นเธอโอ้โห จะมาจับก้น
ええ
เอ้ยอะไร
チェイサー。
จับแน่เลย
うわ、ちょっと聖子、荒ぶりすぎだよ。
เอ้ยใจเย็นดิเซโกะอย่าเป็นบ้ากับฉันดิโอ้โห
辛抱たまん
ฉันทนไม่ไหวแล้ว โอเคครับ ก็ มาถึงตอนนี้แล้ว
もう一つ布団あったのに。
นี่คือ Kuhaku Gaming อยากจะขอบคุณแค่นี้นะครับ ให้มาต่อกันรอบหน้านะครับ กับเรื่อง Corpse Party Book of Shadows ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ